สวัสดีครับ จากบริษัท Wannakarn Medical ครับ วันนี้ผมนพรัตน์ ศาสตร์พุ่มครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Wannakarn Medical นะครับ เดี๋ยววันนี้กับผมจะพาท่านผู้ชมหรือลูกค้าไปดูกันครับว่าเพราะอะไรลูกค้าถึงเลือกซื้อสินค้าจากบริษัทเราครับ ไปรับชมเลยครับ
Wow.
1. เรามีประสบการณ์ทางด้านเครื่องมือแพทย์มาไม่น้อยกว่า 15 ปี ในโรงพยาบาลรัฐบาลและเอกชน เรามีสินค้าให้บริการมากมาย ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการเลือกซื้อสินค้าจากบริษัทเรา คุ้มค่า คุ้มราคา ตอบโจทย์ในการใช้งานครับ 2. บริษัทของเรามีหน้าร้านอยู่จริง มีสินค้าให้ท่านลูกค้าได้เลือกรับชมมากมาย อีกทั้งยังมีพนักงานฝ่ายขายไว้ต้อนรับลูกค้า ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะมั่นใจได้เลยครับว่าบริษัทเรานั้นจะบริการลูกค้าได้เป็นอย่างดี 3. ร้านของเราเป็นผู้นำเข้าโดยตรงจากโรงงานผู้ผลิตในต่างประเทศ อีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งจากโรงงานผู้ผลิตในต่างประเทศ เป็นตัวแทนโดยตรงในประเทศไทยแต่เพียงเจ้าเดียว และในเรื่องของการบริการเราจะมีอะไหล่สำรองให้ลูกค้าไม่น้อยกว่า 5 ปี ไม่ว่าท่านลูกค้าจะสั่งสินค้าของเรา 1 ตัว 5 ตัว 10 ตัว หรือมากกว่า 10 ตัว เราสามารถจะส่งได้ทันที 4. เรามีบริการจัดส่งให้กับลูกค้า ไม่ว่าท่านลูกค้าจะอยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก เรามีพนักงานและรถขนส่งจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศด้วยพนักงานบริษัท และการขนส่งที่เป็นไปอย่างมืออาชีพ รวมไปถึงก่อนจัดส่งนั้น เตียงทุกตัวจะต้องผ่าน QC ที่สำคัญเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อ ทำให้ลูกค้าได้สินค้าที่ผ่านมาตรฐานและปลอดภัย 5. บริษัทของเรามุ่งเน้นการบริการหลังการขาย สินค้าของเราทุกตัวจะมีอะไหล่สำรองไม่น้อยกว่า 5 ปี สุดท้ายนี้เราเชื่อเหลือเกินว่า ลูกค้าที่มาซื้อสินค้าจากเรา จะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ และการบริการหลังการขายที่ดี เราขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเราครับ
Wow!